สวัสดีจ้า ครัวบ้านๆบ้านท่งจ้า มื้อนี้สิมีเมนูอิหยังมานำเสนอ รอเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้า เห็นวัตถุดิบแล้วก็บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดต้มยำทะเลแซ่บๆจ้า มีแต่หมึกกับกุ้งก็แปลว่าทะเลแล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> จ้า คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า เฮาก็สิตั้งน้ำให้เดือดเนาะจ้า ข่าตะไคร้เนาะจ้า หอมแดงแล้วก็พริกสดเนาะจ้า หั่นเป็นชิ้นตามเฮามักแล้วเฮาก็ลงไปเลยเนาะจ้า บ้านเฮาก็สิมีบักขามเปียกบ้านๆเนาะจ้า ใส่ลงไปพร้อมเนาะจ้า หรือว่าบางคนอาจสิใส่น้ำบักนาวก็ได้เนาะจ้า สูตรไผสูตรมันคือเก่าแล้วเนาะจ้าเนาะ จ้า พอเดือดแล้วเฮาก็ปรุงต่อเนาะจ้า เกลือจ้า ผงปรุงรสใส่ลงไปเนาะจ้า ต่อมาหนูก็ใส่เห็ดฟางก่อนเนาะจ้า เห็ดฟางเป็นอีหยังที่สุกยากเนาะจ้า แต่ว่ากุ้งกับปลาหมึกเฮาเป็นอีหยังที่สุกง่าย เฮาก็ใส่ทีหลังเนาะจ้าเนาะ เฮาก็ใส่เห็ดลงไปก่อนเนาะจ้า ปรุงรสชาติปรุงอีหยังให้เรียบร้อยแล้วเฮาค่อยเอาทะเลลงเนาะจ้าเนาะ จ้า พอเดือดแล้วเฮาก็ใส่น้ำปลาลงไปเนาะจ้า หั่นมะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเนาะจ้า สูตรไผสูตรมันคือเก่าเลยเนาะจ้าเนาะ ต่อมาก็ใส่หมึกที่เฮาหั่นไว้ลงไปเนาะจ้า บ่ต้องบูบี้มือเฮาเนาะจ้าเนาะ เฮาเฮ็ดเองกินเองเนาะจ้า หมึกมื้อนี้ก็ใส่ส่วนที่เป็นอันก๊อดๆน่ะเนาะจ้า เขาเจ้าว่าส่วนอิหยังล่ะเหรอ เวลาย่างขายนำงานวัดก็แซ่บเนาะจ้า ส่วนนี้เนาะจ้า กุ้งเฮาเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะจ้า มันก็สิสุกง่ายกว่าปลาหมึกเนาะ <laughs> ก็หมึกเนาะจ้าเนาะ หมึกส่วนนี้มันสุกยากอยู่จักหน่อยเนาะจ้า ก็บ่ยากปานใดเนาะจ้า ก็ยากก็บ่ยาก เฮ้ย ยากนำเจ้าของเนาะจ้า จ้า เดือดอีกจักหน่อยเฮาก็ใส่กุ้งเฮาลงเลยเนาะจ้า ก็ผ่าหลังผ่าหยังเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ลงไปเลย ล้นหม้อแล้วเนาะจ้าเนาะ บ่กล้าเฮ็ดเผ็ดแฮงเนาะจ้า สูตรไผสูตรมันคือเก่า ผู้ใดมักเผ็ดก็ตำบักพริกใส่เลยเนาะจ้า บ้านนี้ก็สิมีเด็กน้อยก็สิบ่ทันได้เฮ็ดเผ็ดเนาะจ้า เฮาก็ตำบักพริกใส่ทีหลัง แล้วก็บีบบักนาวใส่ทีหลังก็ได้เนาะจ้า แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยเนาะจ้า ชิมเบิ่งรสชาติเนาะจ้า จ้า พอเดือดอีกเทื่อนึงหนูก็สิใส่ผักเลยเนาะจ้า ผักสี่อย่างเนาะจ้า ผักชี ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่ายเนาะจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้า แซ่บๆเนาะจ้า อย่างที่บอกเลยเนาะจ้า มักเผ็ดก็ตำพริกใส่แค่นั้นเนาะจ้า ต่อมาเฮาก็มาเฮ็ดทำการเสิร์ฟได้เลยเนาะจ้า ตักพริกใส่เนาะจ้า แล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดเนาะจ้า ชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวเพิ่มไปอีกเนาะจ้า แซ่บๆ เนาะจ้าเนาะ ต่อมาก็ทำการตักต้มยำทะเลของเฮาลงไปเลยเนาะจ้า ผู้ใดบ่มักหัวกุ้งก็เอาออกก็ได้เนาะจ้า แต่ว่าหนูนี่ โอ้ หัวกุ้งนี่ซิกเนเจอร์เลยเนาะจ้า ความมันความแซ่บอยู่ตรงหัวนี่ล่ะจ้า เติมหอมสักเล็กน้อยเนาะจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า สำหรับต้มยำทะเลแบบบ้านๆ ของเฮาเนาะจ้า บ้านท่งของเฮาจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า หุงข้าวหม้อหนึ่งพอบ่น้อ เนาะจ้า แซ่บๆ สู่ผู้สู่คนจ้า